สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์พงศ์ครับ ครับผมวันนี้ก็เป็น วันศุกร์นะครับ วันศุกร์มิถุนายนเนาะวันนี้เป็น วันทำงานวันแรกของผมนะครับ แต่ว่า ทำงานกะบ่ายนะครับทำงานกะบ่ายตอนเช้าก็มีโอกาสไปเดินตลาดพระเนาะวันนี้ไปตลาดนัดพระเครื่องสองที่ขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับ ตลาดนัดพระเครื่อง เซียรังสิตนะครับ ไปตลาดนัดพระเครื่องเซียรังสิตเนี่ยไปไม่ตรงวัน <laughs> ไปไม่ตรงวันไปหลงวันอีกแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่ได้หลงนะครับ เพราะว่าผมเคยไปวันศุกร์เนี่ยมันมีตลาดนัดพระเครื่องผมถึงไปนะพอไปวันนี้เอ้าทำไม เขาบอกไม่มีตลาดนัดพระเครื่องว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็มาถึงบางอ้ออ๋อที่ไปคราวก่อนโน้นที่ว่ามันมีตลาดนัดพระเครื่องอ่ะ เขาตรงกับวันงานประกวดพระเครื่องเขา <laughs> งานประกวดพระเครื่องเซียรังสิต ตอนนี้ครับรู้สึกว่าเขาจะจัดอยู่3 วันนะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ผมเคยไปวันศุกร์มันมีตลาดนัดพระเครื่องผมก็เลยไปอีกนะครับ ปรากฏว่าไม่มีเอาวันนี้ไม่มีทำไมนึกไปนึกมาทำไมไม่มีนะ พอนึกไปนึกมาอ๋อ ที่เคยไปแล้วเจอตลาดนัดพระเครื่องเนี่ยมันไปตรงกับที่งานประกวดพระของเขานะครับเขาจัดอยู่3 วันเนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมก็เลย ไม่รู้จะไปไหนครับ เดินไปเดินมาก็ นั่งรถไปบิ๊กซีนวะนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับ ไป นั่งรถไปบิ๊กซีนวนครนะครับก็ถือว่าถ้าไปบิ๊กซีนวนครก็ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าบิ๊กซีนวนครเนี่ยรู้สึกก็จะเปิดทุกวันนะครับ จะเปิดทุกวันทีนี้ มันจะมีเป็นตลาดนัดใหญ่ตลาดนัดเล็ก แค่นั้นเองนะครับแตกต่างกันแค่นั้นเองนะวันนี้วันศุกร์ก็มีตลาดนัด แต่ว่าเป็นตลาดนัดเล็ก ๆ นะครับ ก็พอมีให้เดินนะพอมี พ่อค้าแม่ค้ามาวางแผงให้เดินดูพระกันนะครับ ครับผมไปดูพระองค์แรก เป็น พระเนื้อหยกแกะนะครับ เนื้อหยกแบบนี้เป็นเนื้อหยกคุณภาพพอสมควรเหมือนกันเนาะ เนื้อหยกที่มีคุณภาพพอสมควรก็คือเขามีสีเขียวเนาะมีสีเขียวแบบนี้เนาะเนื้อหยก ถือว่าเป็นเนื้อหยกที่มีคุณภาพนะครับ เนื้อค่อนข้างที่จะใสนะครับ เนี่ย ก็ โดยส่วนตัวผมก็ชอบพวกหินพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ ก็ เห็นไม่ได้เห็นพอเห็น แล้วก็พิจารณาดูแล้วว่าน่าจะแท้ก็เลยเช่ามานะก็เลยเช่ามาเนาะเป็นพระศิลปะจีนนะครับ เนื้อหยกนะ ก็ ต้องไปดูอีกทีนึงว่าเป็นแท้หรือเปล่านะครับเพราะว่า บางที ทุกวันนี้บางทีอาจจะเจอ ไปซื้อแล้วก็จะเจอไอ้พวกอะไรนะ หินอัด <laughs> โอ้องค์นี้น่าจะไม่ดีจะแล้วนะครับเพราะว่ามัน คล้ายๆเป็นพระที่เขาปั๊มมานะครับ มันไม่มีรอยแกะรอยอะไรเลยเนาะ ปกติหยกนี้เขาจะมีรอยแกะเนาะหรือเขาแกะดีก็ไม่รู้นะครับ ก็อาจจะแกะดีก็ได้นะครับ เนาะก็ถือว่าดี นะ แต่ ผมโดยส่วนตัวผมมองดูว่าเป็นหยกแท้นะแบบนี้ โดยส่วนตัวผมว่าเป็นมองว่าเป็นหยกแท้นะ ครับผม หมายละองค์แรกนะครับ องค์ต่อไปก็จำไม่ได้แล้วครับไม่รู้ไปซื้ออะไรมามั่งเนาะ ไปดูพระเขี่ยกองดีกว่าครับ พระเนื้อตะกั่ว หลังอะไรนะหลัง พระงบน้ำอ้อยนะครับ พระเนื้อตะกั่วอันนี้เป็นหลวงพ่ออ่านได้ใจความว่าหลวงพ่อเทียมนะครับหลวงพ่อเทียมเนาะ หลวงพ่อเทียมไม่แน่อยู่จังหวัดอะไรนะครับผมเห็นพระก็ไปเขี่ยกองมาเห็นว่าแท้ก็เอามาแค่นั้นเองนะไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะฮะ นี่ หลวงพ่อเทียมนะครับ ต่อไปครับ หลวงพ่อเฟื่อง หลวงพ่อเฟื่องวัดอะไรนะ หลวงพ่อเฟื่องนี่ พระของท่านเป็นพระที่หายากพอสมควรนะที่ผมไม่เคยได้มาเลยนะหลวงพ่อเฟื่องเนี่ย หลวงพ่อเฟื่องเนี่ย เขาจะจานข้างหลังท่านจะจานข้างหลังเป็น ตัวฟอฟันอย่างนี้เลยนะหลวงพ่อเฟื่องนะแต่ ก็จะมีเนื้ออะไรบ้างนะเนื้อผงก็มีป่ะเนื้อผงเนื้อดินเนื้อว่านอะไรอย่างนี้เปล่าแต่อยู่ในมือของผมเป็นเนื้อว่านนะ พระพุทธชินราชหลวงพ่อเฟื่องนะ เนื้อว่านครับเนื้อว่านองค์นี้เป็นเนื้อว่านเนาะ ครับผม ก็ดูเบื้องต้นแล้วแต่นะครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ผมไม่รู้เป็นที่ไหนเหมือนกันเนาะเห็นว่าแท้ก็เลยเอามาแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นหลวงเจ้าคุณนอป่ะ คล้ายๆเจ้าคุณนอเนาะ คล้ายๆเจ้าคุณนอมากเลย เนี่ย คล้ายๆแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะผมเห็นแท้ผมก็เอามาเฉยๆนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในองค์ที่ผมไปเขี่ยกองมาเหมือนกันนะ เป็นหนึ่งในองค์ที่ผมไปเขี่ยกองมานะครับปีลึกเหมือนกันนะครับ สมเด็จองค์นี้ก็อยู่ที่ปี ปี 2510 กว่าๆได้10กว่า ไม่เกิน20นะ10กว่าไม่เกิน20นะข้างหลังเป็นเสือแบบนี้ครับ คล้ายๆเจ้าคุณนอนะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ก็จะเช่าพระก็มีลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีแบบรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับเพียงแต่ว่าโดยส่วนตัวผมดูความเก่า พอได้นะครับก็เลยพอความเก่าถึงอะไรถึงก็เช่ามาแค่นั้นเนาะ อันนี้เป็นลูกอมเนื้อผงเก่านะครับเนื้อผงเก่าดูเผินๆคล้ายๆหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกเนาะต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าใช่หลวงพ่อพิงค์หรือเปล่าเนาะ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกนะครับ มีโอกาสแพ้เก๊พอๆกันนะครับคล้ายๆหลวงพ่อพิงค์นะครับต้องไปดูก่อนเนาะ นี้ ต่อไปเป็นไปดูเครื่องรางกันมั่งดีกว่าครับ ปลัดขิกนะครับอันนี้ปลัดขิก ตัวนี้ มีอยู่ในหนังสือนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้อยู่ในหนังสือ ฝีมือการแกะแบบนี้มีอยู่ในหนังสือเนาะปลัดขิกตัวนี้ก็คือหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกอีกฝีมือหนึ่งนะครับฝีมือนี้เขาจะทำหัวแบบนี้นะป้อมๆมนๆอย่างเงี้ยนะ ของหลวงพ่อเหลือนะ อันนี้ทันยุคก่อน 2,500 ครับแต่ว่าไม่มีจานเนาะไม่มีจานถ้าไม่มีจานนี่ เล่นลำบากเหมือนกันเนาะถ้าไม่มีจานเล่นลำบากนะครับแต่ว่าอายุถึงหลวงพ่อเหลือนะประมาณ 2,480 น่าจะได้ 2,480 น่าจะได้ผมก็จำไม่ได้ว่าหลวงพ่อเหลือมรณภาพปีไหนนะน่าจะ แถวๆนั้นนะครับประมาณ 2,480 นะ ครับผมต่อไปเป็นเหรียญนะครับ เหรียญนี้ไม่คิดอะไรมากเห็นแท้ก็มาเกี่ยกองมาเหมือนกันนะครับอันนี้ เหรียญนี้นะครับเกี่ยกองมาเหมือนกันเนาะ เห็นว่าแท้เอามาปี 2517 หลวงพ่อ อ่านไม่ออก <laughs> หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อเชิดหลวงพ่อ อะไรไม่รู้นะครับ ปีลึกนะครับปี 2517 เนาะ ปี 2517 หลวงพ่อ เป็นครับ วัดบ้านว่า วัดบ้านเก่าครับหลวงพ่อเป็นวัดบ้านเก่านะครับ อ่านได้ใจความอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่า อ่านถูกหรือเปล่าเพราะว่าตัวหนังสือเขาติดกันนะ หลวงพ่อเป็นครับหลวงพ่อเป็นวัดบ้านเก่านะหลวงพ่อเป็นนี่ก็มีท่านก็มีชื่อเสียงเหมือนกันเนาะ หลวงพ่อเป็นเนี่ยท่านก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะสำหรับหลวงพ่อเป็นผมได้ยินชื่อเหมือนกันแต่ว่าผมไม่เคยได้เหรียญวัตถุมงคลของท่านมาเลยเนาะ ต่อไปเป็นประหลัดขิกเหมือนกันครับ ประหลัดขิกตัวนี้เป็นหลวงพ่อ กวยนะครับ หลวงพ่อกวยเนาะ ทำไมผมบอกว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยก็มียันตัวนี้ <laughs> ยันตัวนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะ ยันตัวนี้จะไปปรากฏอยู่ในประหลัดขิกเนื้อตะกั่วหลวงพ่อกวยนะ หลวงพ่อกวยปี 2520 ได้นะครับเนี่ยทันแต่ว่าไม่รู้วงการเขาเล่นหากันหรือเปล่าแต่ว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับยันตัวนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับผม ยันตัวนี้ก็คืออยู่ในประหลัดขิกเนื้อตะกั่วของหลวงพ่อกวยที่เขาเล่นหากันเป็นสากลนะครับ ต่อไปไปดูของแปลกกันบ้างดีกว่า ตะกรุดไม้ลวกนะครับตะกรุดไม้ลวกนี่ ไม่รู้ว่าเป็นของใครสร้างแต่ว่าตัวผมเป็นเก่านะครับตะกรุดไม้แบบเนี้ยตะกรุดไม้ลวกแบบเนี้ยก่อน 2500 นะครับ ถ้าดูแล้วก็น่าจะประมาณ โอ้โหปีลึกครับเนี่ย ปีลึกมากเลยครับ ปีลึกมากเลย 2,400 กว่าครับ 2,470 ได้ไหม 2,470 เลยนะครับเนี่ย ประมาณนะครับประมาณ 2,470 ได้ไหม ใกล้เคียงครับ 2,465 70 นะแบบนี้เนาะ65 70 เลยไม่รู้ของใครเนาะ อุ้ยรอยจานเหมือนกับอาจารย์เฮงไพวันครับท่านดูรอยจานตรงนี้นะ เนี่ยท่านดูรอยจานตรงนี้นะอาจารย์เฮงไพวันท่านจะทำลักษณะที่การลากหางนิดๆครับ แล้วก็ตัวอักขระ ก็เป็นลักษณะที่ผมบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะที่ประหลัดขิกนอกตำราที่ว่าเป็นอาจารย์เฮงไพวันนะครับ ท่านจะทำตัวอักขระของท่านอ่ะถ้าตัวไหนทำเป็น อันเนี้ยตัวเขาจะอ้วนๆกลมๆนะฮะ คล้ายๆอาจารย์เฮงไพวันนะครับแต่ดูอีกทีก็คล้ายๆหลวงพ่อ ฟัก ดูอีกทีเหมือนหลวงพ่อฟักนะครับ ดูน่าจะไปทางหลวงพ่อฟักมากกว่านะหลวงพ่อฟักท่านทำแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ลายมือคล้ายๆหลวงพ่อฟักตอนแรกคิดว่าเป็นหลวงอาจารย์เฮงไพวันแต่ว่า ไปนึกไปนึกมาแล้วไม่ตรงกับอาจารย์เฮงไพวันนะครับไปคล้ายๆหลวงพ่อฟักนะครับหลวงพ่อฟักเนาะ ครับผมต่อไปเป็นเอา ตะกรุดครับตะกรุดนี่ตะกรุด เก่าครับตะกรุดเก่าอันนี้ก่อน 2,500 นะ ไม่แน่ใจว่าของที่ไหนนะครับ โอ้โหเป็นเนื้อโลหะรีดด้วยเนาะ การพันอยู่ที่ 3-4 รอบ 3-4 รอบนี่ พันอยู่ 3-4 รอบนี่ เป็นเนื้อทองแดงหนาพันอยู่ 3-4 รอบนี่ ไม่แน่ใจถึงที่ไหนเดี๋ยว อ่านโลหะ โลหะประมาณ 2,490 2,490 ครับ เนื้อโลหะอยู่ที่ประมาณ 2,490 นะ ก็ถือว่าลึกอยู่เหมือนกันเนาะ 90 ไหม ประมาณนั้นนะครับ 2,490 เนาะ 2,490 ถึง 2,500 นะไม่รู้ของที่ไหนครับเก่าซื้อมาอย่างเดียวครับอันนี้มีรอยแกะมาแล้วนะ มีรอยแกะมาแล้วแต่คาดว่าคนที่แกะไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปตะกรุดอีกดอกนึงครับโอ้โหตะกรุดดอกนี้คุ้นตาเหลือเกินครับ ตะกรุดดอกนี้คุ้นตาเหลือเกินครับเขามีโค้ดตอกด้วยเนาะไม่รู้ของที่ไหน เนี่ย เขามีโค้ดตอกตรงเนี้ยนะ แต่เป็นตะกรุดเก่าอันนี้ก็ก่อน 2,500 นะ ผมได้ส่องดูแล้วเขาจะมียันประเภทนี้ครับยันอุณาโลมนะครับ ยันอุณาโลม แล้วก็ยันเป็นเลข9แล้วก็ยันพุทธซ้อน แล้วก็ยันคล้ายๆของหลวงพ่อ คนวัดบางแสะ ตัวหนึ่งนะครับมียันอยู่ 3-4 ตัวมียันพุทธซ้อนยันเลข9และยันอุณาโลมนะครับแล้วก็ยันอีกตัวหนึ่งคล้ายๆยันของหลวงพ่อ คนวัดบางแสะนะครับ เนี่ย ตะกรุดเนี้ย ก่อน 2,500 นะครับแต่ไม่รู้ของที่ไหนนะตะกรุดยังไม่ได้แกะเลยนะตะกรุดมาแบบนี้เดิมๆเลยนะแต่ว่าอ่านอายุแล้วก่อน 2,500 นะ อ่านอายุ 2,500 เท่าไหร่ ประมาณ 2,500 พอดีครับ ประมาณ 2,500 พอดีเนาะไม่รู้ของที่ไหนเนาะ ประมาณ 2,500 พอดีครับตะกรุดดอกนี้ถือว่าเก่านะครับ ไปดูประหลัดขิกกันบ้างนะครับผม ผลงานวันนี้ก็ได้มาหลายชิ้นเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ <laughs> ประหลัดขิกอันนี้ประหลัดขิกหลวงพ่อฟักนะครับ หลวงพ่อฟัก ตัวหนังสือแบบเดียวกันเลยเนาะตัวหนังสือ อันเนี้ยกับอันเนี้ยเป็นตัวหนังสือแบบเดียวกันเลยนะ แต่อันเนี้ยเขาจะจานหนาจานตัวใหญ่นะ ตะกรุดไม้ลวกเนี่ยเขาจะจานตัวใหญ่อันนี้แต่ตัวเนี้ยเขาจะจานเล็ก แต่ลายมือเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อฟักจริงๆนะครับตะกรุดดอกเนี้ย น่าจะเป็นหลวงพ่อฟักนะไม่ใช่หลวงอาจารย์เฮงเนี่ยอาจารย์เฮงไพวันผมก็เพิ่งค้นเจอ ไปค้นคว้าเรื่องลายจานของท่านก็ปรากฏว่าดูจริงๆแล้วไม่เหมือนนะครับ ดังนั้นตะกรุดดอกเนี้ยน่าจะเป็นหลวงพ่อฟักนะครับ ประหลัดขิกตัวนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อฟักเหมือนกันนะอันนี้ก็ก่อน 2,500 นะ โอ้แต่เนื้อเป็นเนื้อเขาควายเผือกแกะนะครับ เนื้อเขาสวยมากเลยเนาะ เนื้อใสวิ้งเลยดูดิ ท่านดูดิเนาะ นะเนื้อใสวิ้งเลยนะ เนื้อเขาสวยมากเลยเป็นเนื้อเขาควายเผือกแกะนะ ครับผมต่อไปเป็น ไปดูพระเครื่องกันบ้างครับ พระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพิมพ์เข่าลอยนะครับพิมพ์เข่าลอยขัดสมาธิลาภพิมพ์เข่าจมขัด สมาธิเพชรเนาะอันนี้แบบดูพื้นฐานลักษณะทั่วไปเป็นด้านหน้าเนี่ยครับดูด้านหน้าลักษณะทั่วไปด้านหน้าเนี่ยเขาจะหน้าท่านจะหักนิดนึงเนาะดูตะแคงดูหน้าท่านจะหักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมี เนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะที่ผมจำได้นะจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้อยู่ใต้ขาตรงนี้นะ ขอบเป็นขอบแบบขอบคมขวานนะครับขอบคมขวาน ตรงนี้ ข้างหลังก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับนี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ พิมพ์ พระพุทธชินราชเข่าลอยนะครับ ต่อไป พระปิดตาเนื้อสำริด พระปิดตา จังหวัดนครศรีธรรมราช พระปิดตาเนื้อสำริดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แต่ไม่รู้แท้ไปดูเหมือนว่าจะไม่แท้ <laughs> ดูตอนที่แรกเก่าๆครับดูที่หน้าร้านเก่าๆนะครับ มีแท้มีดูเหมือนจะไม่แท้นะครับ อายุไม่ถึงนะ อายุโลหะไม่ถึงต้องไปตรวจสอบใหม่ครับเนี่ยมันก้ำกึ่งครับ พระปิดตานครศรีธรรมราชไม่แน่ใจนะว่าเป็น พระปิดตาจังหวัดนครศรีธรรมราชจริงหรือเปล่านะครับ แต่ดูเบื้องต้นเขาแท้นะแต่ดูแปลกๆนะ อาจจะเป็นอาจารย์องค์อื่นท่านอื่นก็ได้ครับที่ทำขึ้นมาเนาะอาจจะเป็นอาจารย์ท่านอื่นนะ เนี่ย พระปิดตาเนี่ยต้องไปสืบดู ถ้าจะบอกว่าเป็นพระปิดตา นครศรีธรรมราชก็อายุโลหะไม่ถึงนะ อายุโลหะไม่ถึงนั้นนะ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวดนี่ได้มาทุกคลิปเลยนะบางคลิปก็แท้บางคลิปก็เก๊ <laughs> องค์นี้ก็เช่ามาแบบวัดดวงนะแบบวัดดวงนะแต่ว่า เป็น อยู่ ในจุดที่ ไปทางแท้สูงเหมือนกันเนาะแล้วก็ดูตรงนี้นะดูตาท่านนะ ตาท่านเนี่ยเบ้าตาขวาเนี่ยจะสูงกว่าเบ้าตาซ้าย หัวตาขวาเนี่ยจะชี้ขึ้นหัวตาซ้ายจะชี้ลงนะซอกแขนลึกนะครับแล้วก็ บัวตรงเนี้ยเขาจะสูงกว่าพวกนะครับ มีรอยตัดช่ออยู่ตรงนี้นะนี่เห็นรอยตัดช่อมาครบชัดเจนนะครับ ตรงข้างเนี่ยปกติเขาจะมีร่องนะแต่องค์นี้มีหรือเปล่า อ๋อมีร่องครับมีร่องเลยแหละ ก็องค์นี้ก้ำกึ่งนะครับองค์นี้ไปเขี่ยกองมาด้วยเนาะก็คือ ไม่รู้จะเอาอะไรมาก็หยิบองค์นี้มาแต่ตำหนิเขาก็เกือบครบนะ แต่ก็มีโอกาสแท้อยู่เหมือนกันแล้วก็มีโอกาสเก๊อยู่เหมือนกันครับตรงนี้ต้องไปตรวจสอบใหม่นะ สุดท้ายท้ายสุดสำหรับวันนี้นะครับนะ พระปิดตา หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้พิมพ์สะดือจุ่นนะครับพิมพ์สะดือจุ่นนี้อย่างที่บอกก็คือนอกจากดูแขนขาแล้วก็จะมีติ่งอยู่ตรงนี้นะ จะมีติ่งอยู่ตรงท้องมันจะมีเขาจะมีติ่งนะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะข้างหลังดูหัวเขาท่านจะโหนกๆนะข้างหลังหัวท่านจะโหนกๆแบบนี้นะ ไอ้ที่ไม่โหนกก็มีนะไอ้ที่ไม่โหนกมีน้อยแต่ส่วนใหญ่เขาจะโหนกนะ คอข้างหลังเนี่ยเขาจะโหนก เห็นหัวโหนกๆอย่างเงี้ยนะครับ มือที่มาปิดหูเนี่ยเขาจะเป็นแบบพายป้ายปูนนะครับ หัวโตตรงกลางคอดนะครับ เนี่ย หัวโตตรงกลางคอดนะครับแต่องค์นี้เขาไม่มีรอยจานเนาะไม่มีรอยจานนี่ในวงการก็ไม่ รู้สึกเขาจะ ไม่ให้ราคาเท่าไหร่นะไม่มีรอยจานเนี่ย เพราะว่าที่เขามีรอยจานที่มีราคาเป็นสิบสิบล้านเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามัน เขามีรอยจานเนาะแต่องค์นี้ไม่มีรอยจานนะไม่มีรอยจานนะ แต่ตำหนิพิมพ์ครบครับตำหนิพิมพ์ครบเนาะ พระผ่านการตกแต่งมา มากอยู่เหมือนกันครับมากอยู่เหมือนกันไม่ใช่บ้างอยู่เหมือนกันนะมากเลยแหละ ถูกการขัดผิวตะไบผิวอะไรอย่างเงี้ยมา ก็มีโอกาสแท้สูงนะครับองค์เนี้ยแต่ว่าเขาไม่มีรอยจานเนาะ เขาไม่มีรอยจานครับ เนี่ยพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ถ้าไม่มีรอยจานเสร็จปุ๊บเนี่ย หลายๆท่านในวงการเขาดูรอยจานกันนะเขาดูรอยจานแต่ถ้าไม่มีรอยจานเนี่ยก็อาจจะไม่มีราคาค่างวดเท่าไหร่นะแต่ของที่ไม่มีรอยจานแท้ก็มีนะครับแท้ก็มีเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าหลวงพ่อท่านจานด้วยมือนะไม่ได้รอยจานของท่านไม่ได้มาจากเครื่องปั๊มนะถ้ามาจากเครื่องปั๊มจะมีทุกองค์อันนี้ไม่แปลกใจนะครับแต่ก็เกิด จานด้วยมือเนี่ยจะมีทุกองค์ เป็นไปแทบไม่ได้นะเพราะว่าท่านคงจานไม่ไหวพระก็สร้างมาไม่ใช่น้อยองค์นะจานองค์หนึ่งก็จะมีหลายหลายตัวนะครับสำหรับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะก็ถือว่าเป็นพระปิดตายุคเก่าที่ น่าใช้น่าบูชามากๆองค์หนึ่งนะครับที่สุดเลยครับสำหรับ ด้านเนื้อเมกะพัดนะครับผมถือว่าเป็นที่หนึ่งของเนื้อเมกะพัดด้วยมั้งนะครับครับผมวันนี้ผลงานก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับใช้เวลาไปเยอะเลยนะ20 กว่านาทีนะครับผม